ค่ะ
ไทยครั้งแรกของเอก
ชุดมาแล้วจ้า
ใส่ยังไงเดี๋ยวกันนะเป็นเกาะอกเหรอ
ใส่นมไหม จริงๆอ่ะวิกเดี๋ยวค่อยใส่ไหม
ดีป่ะ เออ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเอกอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ก็อยู่ในห้องพักของเอกนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้จะมารีวิวห้องพักอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าเรากำลังจะมาแต่งหน้าไป ทำละครสักนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ละครช่องเอกนะคะ เป็นละครของทาง Mermaid Star Thailand ค่ะ เพราะว่าเขากำลังจะมีงานโชว์ตัวอีกหนึ่งที่ยังไงก็รอติดตามชมกันละกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเอกต้องแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอกจะแต่งหน้าเป็นตัวอะไร ใช่วันนี้ทุกคนจะได้เห็นเอกในในในลุคใหม่นะที่ไม่ใช่นางเงือก
วันนี้เป็นผีเสื้อ
อืม
ออกจากดักแด้
ใช่วันนี้เราจะเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อราตรี
จะไปกับแสงสี
ถึงแสงสี เห็นสีสวยอย่างนี้นะคะพี่เอกเพิ่งอกหักนะคะ
จีบได้
รักเขาข้างเดียวอ่ะ
ออกชื่อได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ ทุกวันนี้คือที่ดราม่าอยู่คือ คิดเองเออเองงอนเอง งอเอง
อันนี้คืออยากจะฝากไปถึงใครหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ฝากค่ะ แทนแทนนี่ เป็นผีเสื้อสมุทรนะจ๊ะวันนี้ สวยไหม ตลกจังเลยอ่ะใครให้ฉันมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลยนะวันเนี้ยอ้อจะบอกว่าแล้ววันนี้นะคะเอกจะได้แต่งชุดไทยเป็นครั้งแรกด้วยโอ้ ต้องมารอดูนะคะว่าเอกจะแต่งออกมาเป็นแบบไหน
ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะจับพี่เอกแต่งตัวแล้วนะครับพอดีว่าเราต้องมาแต่งในรถนะฮะ
เพราะว่าเราไม่มีที่แต่งตัว อะไรบ้างอะไรบ้าง
โอ้ดูของดูของโอ้ เยอะไปหมด
เออ
โอเค มาแล้วค่ะ
ชุดไทยครั้งแรกของเอก
ชุดมาแล้วจ้า
ใส่ยังไงเดี๋ยวกันนะเป็นเกาะอกเหรอ
ใช่
ใส่นมไหม จริงๆอ่ะวิกเดี๋ยวค่อยใส่ไหม
ดีป่ะ เออ
บวชบวช ดึง ดึงดึง
เหมือนเป็นผู้หญิงเอาอันหนีบมาหน่อยสิ
ดึงดึง ไม่มีจ้า เดี๋ยวค่อยครอบก็ได้มา <laughs> ตอน
แล้วไง
ตอนโชว์กล้องว่ะ
ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้ว ตั้งแต่หัว
กำลังปลายเท้า
จะหลดแบบว่าข้างล่างเลยทั้งตัว นะ โอ้โห รู้สึกแบบโอ้ยวันนี้มันเป็นวันเสาร์ว่ะคนเยอะด้วยอ่ะอายจังเลยอ่ะ จะมาทำอะไร จะมาโปรโมทศูนย์แสดงสัตว์น้ำของจังหวัดระยองนะคะนะ ก็เดี๋ยวรอรอเอ็มนิดนึงเอ็มแต่งตัวแป๊บนึง อืม คือด้วยความที่ว่าหุ่นเอกอวบๆอ้วนๆทางทีมงานก็เลยโหวตให้เป็นเอกนี่แหละค่ะเหมาะสมกับการเป็นนางยักษ์แล้ว
ก็เลยเข้าเข้ากันกับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าอควาเรียมนะคะสถานแสดง พันธุ์สัตว์น้ำของจังหวัดระยองนะคะก็ อันนี้เต็มยศแล้ว วันนี้เราเป็นนางยักษ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีถ่ายเป็นเป็นโฆษณาเล็กๆนะคะเป็น teaser เล็กๆก็คือจะเป็น นางยักษ์ตามหานางเงือกเออตามหาพระอภัยมณีนะคะซึ่ง เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปติดตามที่ Mermaid Star Thailand อีกทีนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากเจอนางเงือกที่จังหวัดระยองนะคะมาเจอกันได้ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะที่อควาเรียมของจังหวัดระยองละกันค่ะก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเอกต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะรักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้นางยักษ์อย่างเอกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้นะฮะพี่เอกกำลังรำครับ
เชิญติดต่อได้ที่ช่อง
ว้าอ้อฮอ
ซ้ายมือนะครับได้ทั้งสองช่อง
รำคาญเลยครับ ตอนนี้ตอนนี้รำคาญมากนะฮะ ว้า
เรียกคนถ่ายรูปตั้งแต่ดูแลเดี๋ยวด้านบน
ว้าว้า
ก่อนที่จะซื้อบัตรนะครับ